วันนี้ผมจะมารีวิวแอปคลิปสั้นของจีน ซึ่งคุณก็น่าจะพอรู้นะฮะว่า Tiktok เนี่ยที่เราเล่นกันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะที่เป็นคลิปสั้นเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของคือคนจีน นะครับแต่ว่า ในประเทศจีนนั้นนะ เขาเรียกว่าโต่วยิน ลองดูหน้าจอนะโต่วยินเนี่ยมันพิมพ์อย่างนี้นะครับพิมพ์อย่างนี้แต่ว่าพอกดมันใช้พินอินพิมพ์ไหนไหมอันนี้คือโต่วยิน นะครับก็คือTikTok ที่ประเทศจีนนั่นเอง ทีเนี้ยมีหลาย ๆ ท่านคืออยากจะนะครับว่าอยากจะดูโต่วยินเนี่ยหรือ TikTok ของจีนเนี่ยบ้างอะนะว่าเขาทำคลิปยังไงนะครับบางคนก็อยากจะไปดูไอเดีย บางคนก็อาจอยากไปดู <laughs> สาวๆ บางคนก็อยากดูหนุ่มๆบางคนอยากไปดูดาราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าดาราจีนเดี๋ยวนี้ก็ ทำคลิปสั้นค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ปัญหามันอยู่นี่ฮะถ้าเกิดคุณอยู่ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับโต่วยินเนี่ยมันไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ iOS นะครับ iOS หรือ ระบบปฏิบัติการเนี่ยนะที่เป็นของ iPhone iPad พวกนี้นะฮะคุณทำได้ไหมพอทำได้ฮะแต่ว่าคุณจะต้องไปเปลี่ยนApple ID นะครับที่เอาไว้โหลดแอปนะฮะ ให้ไปเปลี่ยน country หรือว่าประเทศที่ใช้ให้เป็น China Mainland แต่ปัญหาต่อมาก็คือพอคุณไปเปลี่ยนปุ๊บนะเขาก็จะให้คุณลิงก์บัญชีธนาคารของประเทศจีนอีก มันก็ไม่มีอีก ซึ่งอาจจะมีคลิปบางคลิปเขาสอนนะแต่ว่าทำนานๆไปสุดท้ายเดี๋ยวก็จะโหลดไม่ได้อยู่ดี ก็จะมีปัญหาอยู่ดีนะมันไม่จบ ดังนั้นผมก็เลยอย่างนี้ฮะผมเลยแก้ไขให้คุณไปดูคลิปสั้น แอปคลิปสั้นอันดับ 2 ของจีนฮะแอปคลิปสั้นอันดับ 2 ของจีนเนี่ยเขาเรียกว่า kuaishou นะฮะ kuaishou เนี่ย 快ยังแปลว่าเร็ว 手ก็แปลว่ามือนะก็ประมาณว่ามือเร็วมือไวอะไรอย่างเงี้ยนะผมไปดูนะฮะคนที่ดาวน์โหลดแอปเนี่ยนะครับอันนี้สามารถดาวน์โหลดที่ประเทศไทยได้นะไม่ต้องมีบัญชีจีนอะไรสักอย่าง kuaishou เนี่ยเวลาคุณดาวน์โหลดนะให้คุณ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ KUAISHOU kuaishou ผมก็เห็นคนที่ดาวน์โหลดแล้วเขาก็รีวิวใน App Store นะฮะของทางมือถือ iPhone พวกนี้นะครับ โอ้ยทำไม ตั้งชื่ออย่างนี้ไม่สุภาพคุณไปตั้งชื่อใหม่ นะครับโอเคผมเข้าใจแหละเพราะว่าคำนี้มันไม่สุภาพ นะฮะแต่ที่จริงแล้วของประเทศจีนนะมันเป็นคำปกติอะคำนี้มันอ่านว่าควาย นะนี่ก็คือตัวเนี้ยภาษาจีนคนนี้เนี่ยควาย นะควายแปลว่าเร็ว แปลว่าเร็วไงฮะ <laughs> ก็อันนี้ก็คือมือเร็วมือไวเหมือนที่ผมบอกเพราะฉะนั้นคุณพิมพ์อย่างนี้ไปเลยนะ โสแปลว่ามือนะครับพิมพ์คำนี้ไปเดี๋ยวมันจะออกแอปที่ บางทีเขาอาจจะใช้ชื่อภาษาจีนแบบนี้เลยนะคุณลองดูหรือบางครั้งเขาอาจจะเป็นใช้ตัวภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ได้นะครับหรือบางครั้งผมเห็นเขาไปใช้อย่างนี้ฮะคีอย่างนี้นะฮะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ละนะครับก็ประมาณอย่างนี้แหละคุณลองไปหาดูนะใน iOS ที่ใช้ iPhone หรือ iPad เนี่ยมีนะครับแต่ผม ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมลองหาทาง Android แล้ว Android ไม่มีครับ Android เวลาคุณไปหาตรงนี้มันกลายเป็น แอปที่เอาไว้ดาวน์โหลดนะครับเอาไว้ดาวน์โหลดคลิปของ kuaishou ซึ่ง เราดูไม่ได้ไงนะฮะก็ คุณก็รอนะฮะรอไปเรื่อยๆเผื่อวันหนึ่งมันดาวน์โหลดได้ก็แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่า iOS ดาวน์โหลดได้เพราะผมลองมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณเข้าไปดูนะครับว่าผมดาวน์โหลดยังไงนะครับซึ่งถามว่ามันเหมือน TikTok ของจีนหรือว่าที่เรียกว่าโต่วยินหรือเปล่าผมบอกเลยว่าก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นคลิปสั้นอันดับ2ไงเป็นแอปคลิปสั้นอันดับ2มันคล้ายๆกันเลยนะครับคุณก็สามารถไปดูไอเดียได้ไปดูดาราจีนได้อะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคนะไม่พูดพร่ำทำเพลงละนะเกริ่นมาซะยาวเลยนะครับเดี๋ยวผม จะพาเข้าไปดูทางมือถือว่าดาวน์โหลดแล้วนะครับมันเข้าไปแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงหรือว่ายังไงนะครับก็ไปดูทางมือถือกันนะครับ แต่ตอนนี้ก่อนเข้าไปดูทางมือถือผมแทรกนิดหนึ่งนะครับรับหนังสือของผมยังนะครับเล่มนี้เงินมาง่ายๆอันนี้มีคนซื้อไปแล้วเกือบ 50,000 เล่มนะครับอันนี้ดังได้ง่ายๆนะอันนี้ก็เกือบหมื่นเล่มแล้วนะครับสำหรับนี่เกี่ยวกับขายของออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับสำหรับอันนี้คือความดังฮะคุณจะทำไงให้ตัวเองดังได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับรับไปเถอะครับนะครับแค่100 กว่าบาทนะครับ add ไลน์ฮะ @วรัทภพมีแอดนำหน้าครับนะครับเพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้โอเคเดี๋ยวเราไปที่มือถือกันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ App Store นะครับของมือถือ iPhone นะครับก็ ไปที่ข้างล่างนะครับที่คำว่า Search หรือว่าค้นหานะครับแล้วก็ ไปพิมพ์คำว่า ตอนแรกผมจะพิมพ์คำว่าโต่วยินก่อนแล้วกันนะเพื่อยืนยันว่ามันไม่มี DOUYIN นะครับคือโต่วยินหรือว่า TikTok จีน นะฮะพอกดเข้าไปไม่มีฮะเห็นไหม ไม่มีนะฮะ มันจะมีแต่ TikTok ที่เป็น global นะฮะที่คือที่เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหม TIKTOK เนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอันที่คนไทยเราเล่นกันนะครับ ไม่ต้องทันไรเนี่ยยังไม่ต้องหาคำว่า kuaishou มาแล้วเห็นไหมตัวสีส้มๆเนี่ยนะฮะ มาเรียบร้อยแล้วซึ่งผมดูแล้วครับมันไม่มีนะครับสรุปนะครับทีเนี้ยสมมติว่าคุณเลื่อนมาแล้วคุณไม่เห็น kuaishou นะครับคุณไปหาคำว่า kuaishou ตรงๆก็ได้นะครับโดยพิมพ์ KUAISHOU เห็นไหมฮะ ที่จริงเมื่อกี้พิมพ์ไม่ครบมันก็ขึ้นมาแล้วนะมันก็จะเป็นตัวเมื่อกี้อะไรขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ฮะที่เป็นสีส้มๆตรงนี้นะ kuaishou นะครับหรือว่าบางครั้งเขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะครับทีนี้คุณก็แค่ ดาวน์โหลดนะครับทีนี้ผมจะลองเปิดเลยแล้วกันนะครับ เปิดมาปุ๊บ เนี่ยฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ
抱紧我，
เนี่ย
我不要，
听话，我下次给你买。
我就不。
行吧，随便你。
夫妻两人捡起地上的石头，全都装进了自己的口袋里，随后牵。
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะก็มีหมดและ ถามว่ามันต้องสมัครไหมก็ปกติมันไม่สมัครมันก็ดูพอดูได้อย่างนี้แล้วนะครับมันขึ้นอยู่ว่าตอนที่เราพยายามจะหานะครับเช่นสมมติว่าผมกดด้านขวาบนนะครับที่เป็นตัวค้นหา นะครับคุณต้องดูก่อนว่าคุณหาภาษาจีนได้หรือเปล่าล่ะซึ่งที่จริงมันไม่ยากครับคุณเข้าไปใน Google Translate พวกนี้นะครับแล้วก็เอาภาษาจีนนั้นมาใส่ นะครับ เช่นสมมุติว่านะครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่ Google นะฮะผมจะหาคำว่าอาหารสมมติว่าชอบดูอาหารนะ หาอาหารนะครับซึ่งแน่นอนว่าข้างล่างนี้นะครับคุณต้องหาจากคำว่าไทยเนี่ยแปลเป็น Chinese Simplify เห็นไหมตรงนี้นะฮะ ไทย Chinese Simplify เนี่ยผมหาอาหารตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็ Copy ไป นะครับผมก็ Copy ไปผม Copy คำว่าอาหารที่เป็นภาษาจีนมาแล้วผมก็มาใส่ตรงนี้ก็กดอะไรก็ได้นะครับก็กดนะครับรอออกมานะฮะ เห็นไหมฮะ ก็มีเต็มไปหมดนะครับคุณจะดูเกี่ยวกับอะไรสมมติว่าผมไม่รอนานแล้วผมเอาดูอันแรกเลยนะครับเห็นไหมฮะ
平常几十块一斤的小番薯干啊，正赶
อันนี้ขาย นะ ทีเนี้ยคุณก็เลื่อน
我家新店
ไปเรื่อยๆได้แล้วมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเยอะแยะแล้ว
小哥哥、小姐姐不要走。
นะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเหมือน TikTok ฮะก็คือเวลาเราสนใจเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่องนั้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอาหารขึ้นมาเรื่อยๆเลย นะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณสนใจดาราคนไหนนะครับคุณก็ไปทำการใช้การแปลเนี่ยแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะลองดาราสักคนหนึ่งนะฮะโอเคผมหาดาราคำว่าตีลี่เร่อปา นะครับมาแล้วตีลี่เร่อปานะครับผมก็ copy ตรงนี้ นะครับ copy ที่ด้านขวาตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมก็เอาไปหาที่kuaishouนะฮะโอเคนะฮะผมก็ไปไว้ข้างบนนี้เห็นไหมตรงนี้ฮะที่จริงมันมีตัวข้างบนนี้ให้เลือกให้ใส่ตั้งหลายจุดนะก็แล้วแต่เลยคุณไปเห็นตัวที่มันใส่คำอันนี้ได้ก็คุณก็เอาไปใส่แค่นั้นเองนะผมใส่แล้วก็กดฟึบ นะฮะก็รอสักครู่ เรียบร้อยครับเต็มเลยฮะ <laughs> ทีนี้เลือปลาและอันนี้มีช่องส่วนตัวของเขาด้วยนะเดี๋ยวนะฮะผมต้องปิดเสียงก่อน เนี่ยก็คือตรงเนี้ยนะฮะข้างบนนั้นน่ะนะเห็นไหม นี่มี26 ล้าน follower นะครับก็คือตีลี่เลือปลานะฮะอันนี้ก็คือเป็น ช่องของเขา นะครับเห็นไหม ตีลี่เลือปลาทั้งหมดเลยนะฮะ ดีไหม
了还没叫宝贝，聊会儿天，宝贝在干嘛？
我冷酷无情，我天真无邪。
安乐这儿的求职聘你准备怎么样？
开工前。
这个我真太出来。哎，不错。
โอเค เดี๋ยวผมจะดูนานเกินไปนะครับ <laughs> โอเค ก็ บอกนิดนึงเผื่อคนไม่เคยรู้จักนะ คุณลองไปหาคำว่าตีลี่หรือปลาทาง Google ได้นะครับ เขาเป็นคนจีนนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นเชื้อสายอุยกูร์นะครับ อุยกูร์นี่ก็เลยหน้าเขาก็จะออกไปทางอย่างเงี้ยฮะ ออกเหมือนดูทางตะวันตกนิดนึงนะครับ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยมีคนหน้าตาอย่างเงี้ยเยอะอยู่นะครับโอเค จบแล้วนะฮะ คุณก็ลองไปดาวน์โหลดดูเดี๋ยวผมบอกอีกนิดนึงนะครับ
开工前。
เผื่อว่า คุณจะสมัครหรือว่าอะไรนะครับ มันก็สามารถไปหน้าแรกได้ นะครับ แล้วก็มาที่ Me เห็นไหม มาที่ Me ด้านขวาล่าง กดคำว่า Me มาด้านขวาล่าง แล้วคุณก็สามารถใส่ phone number ก็ได้ นะครับ กดที่ phone number แล้วก็คุณก็เลือกนะฮะเลือกประเทศไทยนั่นแหละนะฮะ หรือว่าถ้ามันเป็นบวก66แล้วก็ไม่มีปัญหา นะครับ คุณก็กดที่ Thailand บวก66แล้วก็ใส่ เลขมือถือของคุณนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ กดที่ยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กด get code เนี่ยก็เหมือนสมัครทั่วไปนะครับ เอา OTP มากรอกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็
因为年岁已高。
หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองทำกันดูครับ เป็นไงฮะ ลองดาวน์โหลดดูนะครับ เพราะว่า kuaishou เนี่ยคุณสามารถดูได้ตลอดไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ใช้บัญชีที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยดูได้นะครับ ก็จะได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างหรือว่าคุณอยากจะดูอะไรก็ดูได้ที่เป็นของจีนทั้งหมดนะ ที่สำคัญก็คือมันจะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ ก็ดูแล้วงง ๆ นิดนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรดูแค่วิดีโอก็ได้รับความบันเทิงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจแอปเกี่ยวกับคลิปสั้นของจีนเนี่ยนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ผมไว้นะครับ